การขจัดกิเลสอาสวะ เป็นจุดมุ่งหมายของผู้ที่แสวงหาทาง แห่งความหลุดพ้น เพราะตราบใดที่กิเลส ยังครอบงำจิตใจอยู่ ชีวิตก็ต้องระทมทุกข์อยู่ตลอดเวลา ทั้งทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำ และทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว หากเรายังหาสาเหตุแห่งทุกข์นั้นไม่เจอ ก็เปรียบเสมือนคนไข้ ที่ถูกโรคร้าย รุมเร้าโดยไม่ทราบสาเหตุ ไม่ว่าจะไปอยู่ณแห่งหนตำบลใดก็ไม่มีความสุข วิธีที่จะทำให้เราค้นพบ สาเหตุแห่งความทุกข์และสามารถดับทุกข์ได้นั้นก็คือ การประพฤติปฏิบัติธรรม ซึ่งก็จะเป็นหนทางเดียว ที่จะสาวไปถึงต้นเหตุแห่งทุกข์ และขจัดกิเลสเครื่องเศร้าหมอง ให้หมดไปจากใจได้ วิธีนี้เป็นทางดำเนินไปของพระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ทั้งหลาย หากผู้ใดดำเนินตามรอยบาทของพระบรมศาสดา ผู้นั้นย่อมสามารถ เป็นผู้ถึงฝั่งแห่งความพ้นทุกข์ได้ อย่างแน่นอนนะจ๊ะ มีเนื้อความ ที่ปรากฏในสันทวชาดกความว่า สิ่งอื่นที่จะเลวร้าย ยิ่งไปกว่าความสนิทสนมเป็นไม่มี ความสนิทสนมกับบุรุษเลวทราม เป็นความเลวร้าย เหมือนไฟนี้ที่เราให้อิ่มหนำแล้วด้วยเนยใสและข้าวปายาต ยังไหม้บรรณศาลา ที่เราทำได้ยากให้พินาศไป คนเราถ้าขาดปัญญาในการพิจารณา ไตร่ตรองอย่างถ่องแท้แล้ว ไม่จะไปทำอะไรก็ตาม ย่อมมีโอกาสผิดพลาดได้ และจะทำให้เข้าใจผิด คิดว่าสิ่งที่ตนได้ประพฤติปฏิบัติอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง สามารถนำพาตนให้ล่วงพ้นจากทุกข์ไปได้ จึงทุ่มเทชีวิตจิตใจทำอย่างเต็มที่ แต่ความเป็นจริงแล้ว สิ่งนั้นไม่สามารถจะเป็นที่พึ่งที่ระลึก และทำให้ล่วงพ้นจากความทุกข์ไปได้ แต่มีบางสิ่งบางอย่าง ที่กระทำสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จึงเกิดความเข้าใจผิดคิดว่า สิ่งที่กระทำอยู่นั้น จะต้องเป็นสิ่งที่ดีงาม มิฉะนั้นคงจะไม่ตกทอด มาถึงอนุชนรุ่นหลังอย่างแน่นอน การยึดถือในวิธีการที่ผิดเพี้ยน ย่อมไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ รังแต่จะก่อให้เกิดโทษ ชีวิตจึงไม่มีความเจริญรุ่งเรือง ไม่พบหนทางสว่าง และหนทางความพ้นทุกข์ ซ้ำยังก่อวิบัติให้เกิดขึ้นกับตนเองอีกด้วย ดังเรื่องที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ เนื้อเรื่องจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ ในครั้งพุทธกาล พระภิกษุที่วัดพระเชตวันมหาวิหาร แต่เห็นพวกชฎิลกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่หลังวัด ต่างบำเพ็ญเพียรกันอย่างเอาจริงเอาจัง ตามความเชื่อของพวกตน ที่คิดว่าจะสามารถล่วงพ้นจากความทุกข์ไปได้ แต่วิธีการที่หลากหลาย เช่นบางกลุ่มก็ประพฤติวัตระเลียนแบบพวกสุนัข บางกลุ่มก็ทำตัวเหมือนค้างคาว เอาเท้าชี้ขึ้นบนท้องฟ้า แล้วหัวห้อยลงเบื้องล่าง บางกลุ่มก็นอนบนเตียงหนาม บางกลุ่มก็บูชาไฟเป็นต้น แล้วแต่ว่าใครจะมีความเชื่ออย่างไร เมื่อพระภิกษุได้เห็นวิธีการบำเพ็ญเพียรของพวกชฎิลแล้ว ก็ได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ทูลถามถึงเหตุการณ์ที่ได้พบเห็นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกชฎิลที่อยู่หลังวัด ได้ประพฤติวัตระของตน พวกเขาจะมีความเจริญก้าวหน้าตามแนวทางที่ปฏิบัตินี้ หรือไม่พระเจ้าค่ะ พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพวกชฎิลเหล่านี้ จะไม่พบความเจริญในหนทางที่พวกเขาปฏิบัติเลยแม้แต่น้อย แม้บัณฑิตในกาลก่อนก็เคยลองผิดลองถูกมาแล้ว เพราะสำคัญผิดคิดว่าการบูชาไฟจะทำให้เด็กพบกับความเจริญรุ่งเรือง จึงหลงผิดกระทำอยู่เป็นเวลายาวนาน แต่แล้วกลับไม่ได้อะไรเลย จึงได้เลิกปฏิบัติเสีย เมื่อพระภิกษุได้ฟังพระดำรัสแล้ว ก็ใคร่อยากจะรู้เรื่องราวในอดีต จึงทูลอาราธนาให้พระพุทธองค์ตรัสเล่าให้ฟัง พระองค์ทรงตรัสเล่าให้ฟังว่า ในอดีตกาล ครั้งที่พระเจ้าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ในเมืองพาราณสี ชาตินั้น พระโพธิสัตว์ได้ถือกำเนิดในตระกูลพราหมณ์ มีฐานะร่ำรวยมีความเป็นอยู่ที่สะดวกสบาย เพียบพร้อมไม่ได้สิ่งอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ในวันที่พระโพธิสัตว์เกิดนั้น มารดาบิดาของท่านได้ก่อไฟบูชาเอาไว้ให้ ซึ่งเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของพวกพราหมณ์ที่กระทำกันมา เมื่อพระโพธิสัตว์เจริญเติบโต อายุได้สิบหกปี มีอยู่วันหนึ่ง มารดาบิดาได้เข้าไปหาพระโพธิสัตว์ แล้วก็พูดขึ้นว่า ลูกรัก ลูกจะรับเอาไฟที่พ่อแม่ก่อไว้ให้ในวันที่ลูกเกิด แล้วเข้าไปบูชาในป่า หรือลูกจะศึกษาเล่าเรียนไตรเพท แล้วอยู่ดูแลทรัพย์สมบัติในเรือนนี้ ให้ลูกเลือกเอาตามความปรารถนา แล้วแต่ลูกจะเลือกเอาอย่างไหน เมื่อพระโพธิสัตว์ ฟังคำของมารดาบิดาแล้ว ก็พูดตอบท่านทั้งสองไปว่า ลูกไม่ต้องการอยู่ครองเรือน จะออกจากเรือนแล้วเอาไฟไปบูชาอยู่ในป่า ก็จะได้ไปบังเกิดยังพรหมโลก จากนั้นพระโพธิสัตว์ ก็รับเอาไฟจากมารดาบิดา เมื่อลาท่านทั้งสองแล้ว ก็ถือเอาไฟเข้าป่าไป พระโพธิสัตว์ได้สร้างบรรณศาลา และบูชาไฟอยู่หนึ่งนิด ท่านได้กระทำการบูชาไฟอยู่ในป่าเป็นเวลานาน วันหนึ่ง แต่ไปยังงานเลี้ยงของพวกชาวบ้าน พอเสร็จงานแล้วก็ได้ถือเอาข้าวปายาต และเนยใสติดมือมาด้วย เพราะตั้งใจว่าจะเอาข้าวปายาตนี้มาถวายท้าวมหาพรหม แล้วมาบูชาไฟตามที่ตนนับถือ พอมาถึงบรรณศาลา พระโพธิสัตว์ก็ได้สาดข้าวปายาตลงไปในกองไฟ ข้าวปายาตที่มีอย่างมาก พอใส่เข้าไปในกองไฟเท่านั้น ก็กลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี ลุกโพลงขึ้นไหม้บรรณศาลาทันที เมื่อพระโพธิสัตว์เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนั้น จึงรีบหนีออกจากบรรณศาลา เพราะไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น แต่จะยืนมองดูเปลวเพลิงที่กำลังลุกไหม้ พร้อมกับบ่นพึมพำว่า เราไม่น่าทำความสนิทสนมกับไฟเลย ซึ่งเปรียบเสมือนคนเลวทราม บรรณศาลากว่าจะสร้างเสร็จก็ยากลำบาก บัดนี้ถูกไฟไหม้หมดแล้ว ครั้นพระโพธิสัตว์กล่าวจบก็คิดว่า เราไม่ต้องการสิ่งใดที่ทำลายมิตรอีกต่อไป จึงได้ตักเอาน้ำมาดับไฟ แล้วเอากิ่งไม้ฟาดให้ไฟที่ลุกลามดับสนิท หลังจากนั้นก็เดินทางเข้าไปยังป่าหิมพานต์ ในระหว่างทางได้พบเห็นแม่เนื้อตัวหนึ่ง กำลังคลอเคลียอยู่กับราชสีห์ เสือโคร่งและเสือดาว พระโพธิสัตว์รู้สึกประหลาดใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะสิ่งที่ตนเห็นนั้น เป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ธรรมดาว่าสัตว์เหล่านี้เป็นศัตรูกัน แต่ทำไมถึงมาสนิทสนมกันได้ แต่ปัญญาบารมีที่สั่งสมมา จึงคิดได้ว่า สิ่งอื่นที่จะประเสริฐไปกว่าความสนิทสนม กับสัตบุรุษนั้นไม่มี แม่เนื้อสนิทสนมกับราชสีห์ เสือโคร่งและเสือเหลืองได้ ก็เพราะความรักใคร่และอนุเคราะห์ต่อกัน หลังจากนั้นพระโพธิสัตว์ก็ได้เดินทางต่อไป พอไปถึงป่าหิมพานต์แล้ว ก็ได้บำเพ็ญพรตเป็นฤาษี ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างเอาจริงเอาจัง ต่อมาไม่นานก็สามารถ ทำอภิญญาและสมาบัติให้เกิดขึ้นได้ ท่านมีความสุขอยู่ในฌานสมาบัติ ครั้นละโลกไปแล้ว ก็ได้ไปบังเกิดยังพรหมโลก ด้วยอำนาจแห่งฌานสมาบัติที่ท่านได้บำเพ็ญมา เราจะเห็นได้ว่าการที่ใครเข้าใจผิดในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง และได้กระทำตามความเข้าใจของตน จนเกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นว่า สิ่งที่ตนเองได้กระทำอยู่นั้นถูกต้องแล้ว และเชื่อมั่นว่าเป็นหนทางความพ้นทุกข์ สามารถเป็นที่พึ่งที่ระลึกได้ แต่ความเป็นจริงแล้วกลับตรงกันข้าม เพราะสิ่งนั้นอาจย้อนกลับมาทำลายตนเอง และทำให้ต้องเดือดร้อนใจในภายหลัง ที่ต้องเดือดร้อนนั้นก็เนื่องจาก ขาดปัญญาในการพิจารณาไตร่ตรอง และได้แบบอย่างที่ผิดมาตั้งแต่ต้น จึงทำให้ชีวิตล้มเหลว ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้น ปัญญาจะเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง ที่จะต้องหมั่นอบรม สั่งสมกันให้มากๆ จะเชื่อตามกันมาโดยขาดการพิสูจน์ พวกเราทั้งหลายเป็นผู้ที่โชคดี เพราะได้มาพบหนทางและวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องแล้ว ก็อย่าได้ประมาทกัน ให้หาโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมกันให้เต็มที่ อย่าปล่อยวันเวลาผ่านไปอย่างไร้ค่า ถ้าเราขยันหมั่นเพียร และทำอย่างถูกหลักวิชา สักวันหนึ่ง เราก็จะเข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัว และสิ่งนี้ ก็จะเป็นที่พึ่งที่ระลึกให้กับเราได้ อย่างแท้จริงกันนะจ๊ะ สำหรับวันนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในภารกิจหน้าที่การงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้จักหมดจากสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกัน อยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้งแต่เกิดมา จนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต